อันนี้ของบ่าวบอน อันนี้ของพรานแอด
20 โลนะมันยังน้อย
เนาะ
งูพวกนี้นะ
20 โลนี่สามารถกินงัวน้อยได้แล้วเนาะ
กิโลก็ยัง
สบายดีทุกคน เข้าสู่ช่องจึกแฮกเลอ สบายดีทุกคน ยามเช้าอีกเช่นเคย บัดนี้เฮาก็สิได้ให้ทุกคนไปเบิ่งนะ เพราะว่างูไล่เฮาเมื่อคืนนี่ มันไล่มาตามหลัง เพราะว่ามันเห็นแสงโคมเด้ งูตัวนี้เขาฮ้องว่างูอันกันป้อง แต่เฮาบ่ฮู้ดอก อันภาษาไทยเขาฮ้องว่างูหยังเนาะ หรือว่างูสามเหลี่ยมบ่ มันเป็นคมนะฮะ ทางหลังมันจะเป็นคม ไล่โคมเฮาแหละ พรานแอดเห็น ลาวมาตามหลังนะ เฮาย่างมาก่อน ว่าสิย่างลงห้วยยามเบ็ดนะ แล้วพอดีพรานแอดมาตามหลังว่า เห็นอยู่บ่งูนี่วะ บ่แล้ววะ อยู่ไส โอ้ย มันไล่หลังอยู่วะ พอดีเพิ่นเอาไม้ตีนะ สมมุติว่า โอ้ เกือบพี่น้อง คันงูตัวนี้มีพิษแฮงขนาดเด้ คันแบบมันกัดนี่ โอ้ รักษาบ่ได้ นอกจากสิ้นสุดเลย ไปเบิ่งกันทุกคน นี่ทุกคน งูนี่แหละเฮาว่านะ งูสามเหลี่ยมบ่ คนไทยเขาฮ้อง อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ คนลาวฮ้องนี่งูกันป้อง เพราะว่ามันมีอันสีดำแล้วก็สีเหลืองได้เป็นกาญๆ อยู่ นี่แหละทุกคน มันไล่เฮาคืน คันพรานแอดอันบ่มานะ โอ้ย เสร็จเฮา ก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้ เพราะว่าเฮาการไปป่านี่ ไปผู้เดียวบ่ได้ ต้องมีคู่มีหมู่ไปนำเด้ คันไปผู้เดียวแล้วแนวนี้แหละทุกคนเนอะ มันอันตราย มันเสี่ยงหลาย เพราะว่าป่านี่ก็มันบ่แม่นว่าป่าอยู่แถวแคมป์บ้าน อันนี้มันเป็นป่าดงดิบ อยู่ภูเขาพุ้น นี่ แต่ป่าอันนี้หั่น งูอันนี้หั่นมันมีหลายอยู่แล้วทุกคน เพราะว่างูอันนี้มันมักส่วนอยู่นี่ คันฮกหลายมันก็บ่อยู่เด้ บริเวณริมห้วยมันมักอยู่งูนี่ แบบว่าบางเทื่อก็มันลงน้ำ ลงน้ำนี่ก็ลอยน้ำเก่งขนาดงูตัวนี้หั้นนะ และส่วนหนึ่งมันมักจะอยู่ในสวน สวนยาง สวนยางพารา งูตัวนี้ โอ้ย สุดยอด เพราะว่ามันอาศัยกินเขียด เขียดนา คันเห็นแสงโคมจนเบิ่งมันไล่ หมายว่าบางโตก็เห็นแสงโคมเฮาก็บ่ไล่ แต่มันจ้องที่จะมาแบบค่อยๆ เลื้อยได้ แบบเฮาบ่ได้ยินเสียงหยังดอก ค่อยๆ เลื้อย แต่มันนี่คันได้ครบแล้วโก้ยบ่ได้เห็นมันซ้ำ ถ้ามันบ่ครบนี่เอาไม้ทางมันนี่ ทางจับได้มันก็บ่ไปมันคดอยู่ คันได้ครบปุ๊บนี่โก้ยบ่เห็นมันเลยไปไวขนาด นี่แหละทุกคน ก็สิมาเล่าความรู้เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนฟังเนาะ ใครที่ไปป่าก็โปรดระมัดระวังหน่อยเด้อ อย่าไปผู้เดียวได้ ไป 2-3 คนโลดไปป่านะ ไปผู้เดียวกันนี่แหละ ย่านนี่แหละทุกคน เป็นหยังมาล่ะ เห็นยังบ่ไก่
ไก่พันธุ์เล่น
บ่ไก่ เห็นยัง
ฮะ
เห็นยัง
เสร็จนะ
เห็นยังซะดึงไงอยู่
อะไรอันนี้ทุก
นี่ไก่ ห้องอยู่แจ่ตัวนี้เมื่อกี้นี่
ไก่ไป
เด้บนนี้ก็แม่นได้นี่ตัวหน้านี่ ไปย่ำมันบ่บนนี้ กระแตบกลับ
บัดเมื่อเอาละ
บัดเมื่อบ่
จำมาได้
ทุกคน หูหนูนี่ ยังไม่มานี่นะ ห้าก็ควัดคืนนี่นะ เห็นบ่หอยมันนี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ อยู่ในนี่แหละนี่ คันเอากลับใส่นี่เรียบร้อย นี่แหละเพราะว่า หนูนะ หนูทองขาวมันสิเฮ็ดหูคำว่าหนูแดงแหละ อยู่ในก้นอยู่นี่ มักอยู่ในก้นในเครือกกไม้ คำว่าหนูทองขาวมันแบบ มันบ่ได้ส่วนจะขึ้นเครือกับไม้บ่ได้นะ มันมักหากินแถวดินหลายกว่าแต่หนูแดงมันก็หากินแถวดินบ่หากินอยู่แต่ส่วนมากมันจะเฮ็ดหั่งใส่นะ อยู่เทิงโกน หมอหนูทองขาวนี่สิเฮ็ด ตามดิน โอ้ ได้สองโตผู้บ่บอลนะ
บ่ได้ของพาแนดได้ตัวนี้ได้
เออ
คามาหมดช่องนี่คอยก็ได้คามาเพิ่นก็ได้คามา
เออเออเออ โอ้ใหญ่เติบเด้
คือบ่ได้ยินเสียงไอ
เคยบ่ได้ยินได้ยินล่ะ2 บาท 3 บาทพุ่นได้
ตอนไหน
เชียงไอโอ้ย
ได้ยินแต่ฟัง
เชียงไอนี่เคยบ่ได้ยิน2-3 บาทพุ่นนะ อันนี้ของบ่าวบอนอันนี้ของพันแอด อันนี้ก็หอกอันก็หอกกงไม้อันนี้ก็หอกดิน มองมันต่างกันขนาด
แต่ว่าตัวใหญ่แล้วได้นี่ได้เต็มเทิกเลยนี่
ตัวใด
ตัวกระหอกดินเลย
โอ้
เต็มเทิกแล้วได้
เต็มเทิกแล้วเนาะ เขาก็สุกแล้วได้สิสวยเขาซะก่อน
เดี๋ยวได้กิน
บ่นะ เดี๋ยวกิน ทีมงานเฮามีผู้กินที่กิน
มีแล้วกัน
อยากนะ บ่ คือว่าเจ้าไปแชร์อากาศ ไปกู้เลยวะ ยังไม่ได้กู้เลย
ได้มื้อเช้านี้บ่พันแอดเนี่ย
คืนนี้
เออ
ใหญ่สุดนี่จักซ้ำไหนจักโลคนนี้
โอ้มันกำหนดไม่ได้เลยนี่ง่ายแบบจะใหญ่ไปเรื่อยๆ5 เมตรก็ยังไม่มีความยาว
20 โลยังมีเด้
9 โลนะมันยังน้อย
เนาะ
โอ้พวกนี้นะ
20 โลนี่สามารถกินงัวน้อยได้แล้วเนาะ
กินแบ้ได้เฉย
โอ้ตกอันตรายงู
หัดแห้งที่สุดในโลก คนนี้
งูนี่นะ
มีพิษแต่หัดนี่
สุดยอดเนาะ
ถือว่าหัดก็แข็งนี่แข็งโบบเลยนะกระดูกแตก
โอ้
คนนี้
แห้งอย่างเดียว
บ่มีพิษ แล้วก็ช้า เตื่อยเตื่อยได้
พอเลย ใหญ่กว่านี้มันคือสิแบบ หนาหนังมันนะ
แม่น
หนาได้หน้าก็แช่ได้ก็ต้มพอดี นี่คือมันเปื่อยหลายเปื่อยเละหลายมันดี
คือไม่ปิ้งทุกคน
ไฟ
ป่า
ปิ้งรสปิ้งรส
ได้ขัวกระหอกเบาไก่เห็ดนี่ ขัวเอากระบิดว่าสิปิ้ง แต่เปลี่ยนแผน พากันขัวมึงชิมมึง มันจะกินขนาด
สุดยอด
ครับ
สุดยอด
นัวดิ
พิษหายแห้งแต่ว่าถ้าว่าเจอความร้อน กับพิษอันนั้นก็จะ บ่มีเลย
จางหายไปบ่
จางหายไปคือกินได้นะว่าไงซะ
สามารถกินได้
สมมุติมันกัดเฮานี่เฮ็ดได้
มันกัดเฮาก็
เรียบร้อยตัวฮะ
กลัวบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้มีวิธีอยู่ มันยันความร้อน
แล้วเฮ็ดได้
ก็ต้องปิ้งคนนะ ปิ้งแฮม
เออ
มันก็
มันกัดมือครับ
ยอม
ค้าง
ปิ้งมือ ปิ้ง
แสดงว่าทีมโลเล่บ่ได้เนาะ
บ่ได้
แม่น
เผาเนาะ
ต้องเผา
งูอันนี้ฮะถ้ามันสิทิมก็ต้องขุดคุ้มฝัง
ฟัง
ว่าแล้วอันตรายเนาะ
แสดงว่าแบบ
แม่อันตรายอันตราย
คัน ว่าแล้วเป็นงูที่ว่ายันความร้อนบ่
โย่
เหยียบกระดูกมันก็บ่ได้เนาะเป็นพิษอะไรกระดูกอะ
แต่ถ้าว่าเฮาอัน เฮาปิ้งเฮาหยังก็กินได้สามารถกินได้เนาะ
กินได้
กินได้กินได้
กินได้
ลองไหมเบาไก่
กินได้มีคนกินเยอะ
แต่ว่าบ่ยากอันนี้
นะ
ลอง
แต่ว่าบ่มีผู้กิน
แถวเฮาบ่มีพอกิน
แต่บ่มีใครกิน
ก็บ่เคยกินอีก
แล้วก็บ่เคยกิน
แม่น
แม่น
ชิ้นมันก็สิบ่หลายปานใด
ถ้าปิ้งก็ แม่นมีแต่กระดูก
มีแต่กระดูกบุกก็เป็นคมอยู่ฮะ
งูสามเหลี่ยมไทยเอิ้นเนาะ
อืม
พอเลยประเภทแบบว่า
อันนี้คือโตใหญ่สุดนะเบิ่งทรง
มันใน
ใหญ่สุด
ประเภทแบบว่า
เออ
ใหญ่สุดที่เคยเห็นเอาว่าซั่นซะเนาะ
คือเห็น
เคยเห็นน่ะก็น่าจะใหญ่สุด
ประเภทแบบมันอันนี้ฮะบ่มีประโยชน์หยังเลย
ไหลเด้
ต่อครบเท่านั้น
ครบ
ครบคนเนาะกัดคน
ครบแล้วก็บ่เจ็บแต่ว่าเฮ็ดเธอหนังแบบโตเฮานี่บ่มีแห้ง
เป็นอัมพาต
เป็นอัมพาต
อ่อนเพลียเลย
ทุกคนมากินข้าวได้มั้ยเนี่ย
เอาดึงมึงดู
หิวเลย
ดึงมึงดูบ่ไกล ใส่โทษกันเนาะ
ดึงอะไร โอ้ตอนใหญ่เธอบอกไก่
เฮ็ดแบบนี้แหละแซ่บ นั่นเนาะ
มาได้พอบ้าน
เอาเลยได้
มาได้
ไปไหน
เออจะหน่อยป่ะ
มาบ้านแล้วบ่กิน
เออบ่กินอันนี้เนาะ
เรากินปลา
เรากินปลาเอาเนาะ เราบ่กินกระหอก
ได้
ตอนใหญ่
เรากินหลายบ่ได้
เป็นไงบ่ได้
โอ้ยตอน
อิ่ม
อยากจะซื้อบ่
ทุกคน
เป็นไงเนาะ
อือหือ
มื้อนี้ เด็กทางกัดบ่ไกลว่าแซ่บแต่มื้อนี้ เมื่อวานนี้จ
หนังนุ่มเนื้อนุ่ม
นฮับบ่ได้เราอ่ะ
มันสุดยอด ครับ หอมเครื่องนี่เนาะ จะหมักเครื่องหอม
อืม
หอมแบบ
หอมเครื่อง
ปิ้งปลา
ใบมะกรูดเลย
หอมเครื่อง
อืม
เครื่องมักเหมือนเครื่องนุ่ง
เลย
เนี่ยว่ายังบ่สุดบ่ไก่
โยยันวะ
เอาเบิ่ง โอ้เด็กสังกัดบ่ไก่เนี่ย บ่าวจิหล่อ แต่คอยตั้งให้บ่าวจิงลีด โอ้โตคำเขา
มาเริ่มแล้ว
สุดเลย สุดเลยคำเขาบอบอน
อืมแซ่บๆน้ำกันมาเนี่ย
เบิ่งเอาเด้อ คำเขาใหญ่นี่ให้มอบให้บอบอน มาได้กินข้าวก็ได้บ่แพ้บอบอนนะจะหน่อยได้อาหารสิหมดก่อนได้ คันได้มื้อหน้าแล้วเฮ็ดบ่เก่าเด้อเฮ็ดเจ้านะจดอยู่ติ เดี๋ยวบ่ได้จดเลย เดี๋ยวใส่เกลือบวงหนึ่ง น้ำตาลจะใส่เนาะ กินให้หมดเลยเด้อ ตัวสิบ่ยามเลยบ่อันกระแตบกระลับตัวนะ
ยามแล้ว
เมื่อนี่ก็ยามเลยบ่
อืม
เกี่ยงตูด หมดสอง ให้บ่าวจิรอ เรากินให้หมดก็มัน ไปเราก็หาเก็บเครื่องเก็บของหมดแหละ แล้วเราก็สิได้เดินทางกลับได้มื้อนี้
นี่ได้แล้ว
เพราะมันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาเราก็สิได้แก้ เป้เอาเนาะสิได้เดินทางกลับ แกเอาหมดเครื่องของฝรั่งเรา ซื้อไปจนหมด ชิ้นส่วนหนึ่งก็บ่ตรง เอาทุกคน วันนี้ก็สิได้เดินทางกลับบ้านนะทีมงานเขาก็ติดรถเลย เอาไปเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ วิดีโอนี้อาจสิแม่นว่าไร้สาระแน่ตลกเฮฮาแน่ก็บ่ว่าหยังทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปให้ทุกคนกดติดตามให้เด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอคำว่าสบายดี